สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนโหลดเกม Sakura School Simulator version จีนนะคะ แล้วเราก็ขั้นตอนแรกเลยนะคะเราก็จะเข้ามาใน Google นะคะ พิมพ์คำว่า สองสามสามแอปเล่หยวนคอมเลยนะคะ ตามที่เรากำลังพิมพ์เลยนะ อ่า ประมาณนี้นะ จากนั้นนะคะเราก็กดค้นหาเลยค่ะ แล้วก็คลิกไปอันแรกสุดเลยนะคะ อันที่มันขึ้นอันแรกเลย คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้เนาะ มันจะเป็นภาษาจีนนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเป็นแบบว่าจะทำการเข้าใหม่แป๊บนึงนะ อ่าแล้วก็ เลื่อนดูสักหน่อยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบเวอร์ชันจีนนะคะ มันก็จะมีเป็นแบบแอปของจีนเนาะ มีแต่ภาษาจีนเลย เราอ่านไม่ออกนะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนเป็นแบบ อ่าเป็นตัวแปลภาษาไทยนะคะ ก็ให้ดูหน้าตาแอปก่อนนะคะ จะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเกมอยู่เยอะเลย เดี๋ยวเราก็จะมาค้นหาเลยนะคะ เราไม่สามารถที่จะพิมพ์เกมซากุระเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ได้นะคะ เราจะต้องไปเปลี่ยนเป็นภาษาจีนก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นแอปของจีนนะคะ ถ้าเราพิมพ์ชื่อไปแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราออกแล้วก็ เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะไปแปลภาษาเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนที่เราใช้จะเป็นแบบจีนตัวย่อนะคะ จะไม่ใช้แบบจีนดั้งเดิมนะ จะใช้เป็นตัวย่อนะคะ ถึงจะค้นหาได้ ก็เลื่อนหายาวไปเลยจ้า เจอแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนจากคำว่าสวัสดี พิมพ์เป็น Sakura School Simulator แทนนะคะ ก็พิมพ์ไปเลย จากนั้นนะคะ พอได้แล้วเราก็จะมาคัดลอกเลยนะคะ คัดลอกลงคลิปบอร์ดเลย แล้วเราก็ เข้าไปใน Google เหมือนเดิมนะคะ พิมพ์คำว่า สองสามสามแล่หยวนคอมเหมือนเดิมค่ะ เข้าไปแล้วก็ กดตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปที่ช่องค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ จากนั้นนะ เราก็เอาที่เราคัดลอกไปไว้เนี่ย แล้วก็มาพิมพ์ใส่นี้นะคะ เสร็จแล้วก็อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันโหลดไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ขออภัยไม่พบหน้านี้ แสดงว่าเราไม่สามารถโหลดได้แล้ว ใครที่จะโหลดเนี่ย ไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าแอปสองสามสามเนี่ยมันโหลดไม่ได้แล้วนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่ปกติเนี่ยเราก็จะโหลดแบบนี้เลยนะ ก็คือสอนแบบ ตามที่เราทำเลยนะ แต่ทำไมมันไม่ได้ เดี๋ยวเราลองพิมพ์ไปใหม่ก่อนนะคะ เผื่อมันแบบ ระบบมันขัดข้องอะไรหรือเปล่า เออ เดี๋ยวเรามาลองพิมพ์ดูใหม่ เอาก็เอาตามที่เราคัดลอกไปนั่นแหละไปวางนะคะ เกิดปัญหานิดนึงหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ อันนี้เราก็จะมาหาเป็นแบบตัวภาษาจีนก่อนนะ แต่ว่า หาไม่เจอค่ะ ก็จะหาไว้อย่างนั้นแหละ อยากเจอ อืม ไม่เห็นเลยอ่ะ ยังไม่เห็นภาษาจีน ไม่มีเลย ถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเนี่ยจะทำยังไงอ่ะ มันโหลดไม่ได้เหรอ อืม งั้นเดี๋ยวเราเอาที่เราคัดลอกไว้ก่อนแล้วกันนะคะ มาใส่ แล้วก็เอามาใส่เลย ชึบ ลองค้นหาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามันจะขึ้นเหมือนเดิมไหมอ้าว มันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แสดงว่าโหลดไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ ใครที่จะโหลดตอนนี้เนี่ยสายแล้วนะคะ โหลดไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าใครที่โหลดแอปสองสามสามและเหยียนคอมมาแล้วเนี่ย อย่าลบทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าถ้าลบทิ้งแล้วเนี่ยเราไม่สามารถโหลดแบบว่า Sakura version จีนมาเล่นได้อีกนะคะ อืมสำหรับคลิปสอนครั้งนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ